ครับ วันนี้เรามาชมเรือเทพพิจิตรนะครับ ของพี่น้องชาวอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เป็นลำที่ 2 ครับ ที่ช่างเภามาทำไว้ที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย หรือว่านามใหม่ครับ เป็นชื่อเจ้าอาวาสนะครับ ในนามพรหลวงปู่สุข ตัวเรือลำนี้นะครับ เป็นไม้ตะเคียนทอง ความยาว 30 เมตรหน่อยๆ นะครับ ตัวเรือเดิมเป็นของช่างปัญญานะครับ สปป.ลาว แต่ก่อนหน้านั้นไม่ทราบว่าเป็นของช่างไหนนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็มาคอมเมนต์ไว้ที่บริเวณใต้คลิปของช่างได้นะครับ เพราะว่าช่างอาจจะไม่รู้หมดทุกลำนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลแต่ปี พ.ศ. ไหน หรือว่ามีข้อมูลของเรือแต่ละลำมาคอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวช่างจะไปทำเป็นฐานข้อมูลของแต่ละลำ ลำนี้เทพพิจิตรนะครับ ทำสาวใหม่ในเมื่อปี 2555 ครับ โดยช่างเภาบ้านโป่งราชบุรีนะครับ มาทำไว้ ซึ่งได้ลงน้ำประมาณ 1-2 ครั้งนะครับ ลงน้ำครั้งล่าสุด ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบ้านตัวเองปี 2555 ตัวเรือลำนี้มีความหนาครับ หนาตึบเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ลำนี้ก็ยังคงเป็นหวายเหมือนเดิม ลำนี้เป็นหวายเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เรือจอดอยู่ที่บริเวณวัดแก้วพิจิตร อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาบริเวณเส้นริมโขงก็ลงมาดูได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบในกีฬาเรือยาว ซึ่งเรือลำนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลำของพี่น้องชาวท่าบ่อนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ผู้ใหญ่นะครับ มองเห็นความสำคัญกับเรือของพี่น้องชาวท่าบ่อนะครับ ซึ่งเป็นตัวเรือของพี่น้องอำเภอท่าบ่อแท้ๆ เลยครับลำนี้ครับ แต่ว่าไม่มีใครให้ความสนใจนะครับ เรือถึงไม่ได้ออกไปไหน ถึงจอดอยู่ที่เดิมนะครับ เพราะว่าหลายๆ หมู่บ้านนะครับ มีเรือแต่ละลำแต่ละหมู่บ้านนะครับ อย่างท่าบ่อนี่มีสนามแข่งเรือ แต่ไม่มีเรือบ้านตัวเองพายนะครับ ก็ฝากถึงผู้ใหญ่นะครับ ที่เห็นความสำคัญกับกีฬาเรือยาวนะครับ วันนี้ช่างมาถ่ายให้ชมนะครับ ซึ่งเป็นเรือเทพพิจิตรนะครับ ท่าบ่อหนองคาย ตัวเรือก็เป็นของช่างเภาลำที่ 2 นะครับ ลำแรกก็ที่ไปถ่ายให้ชมก็เป็นเทพมงคลทอง ลำที่ 2 เป็นเทพพิจิตรนะครับ แล้วก็ลำที่ 3 ครับ นพรัตน์นาวานะครับ ซึ่งทั้งสามลำนี้ก็ได้จอดอยู่ที่โรงเก็บเรือเรียบร้อย <laughs> ไม่สามารถนำลงทำการแข่งขันได้ เป็นประเภทเรือขุดเสียบนะครับ ถ้าเป็นยุคแรกๆ เลยจะเป็นเรือประเภทหัวแหงมนะครับ แล้วยุคต่อมาก็จะมาเป็นของช่างปัญญานะครับ ช่างปัญญาก็จะมาทำสาวให้เป็นเรือขนาด 55 ฝีพาย เป็นเรือโบราณนะครับ แต่ว่าหัวเป็นหัวสูตรท้ายสูตร แล้วก็ต่อมาก็เป็นของช่างเภานะครับ ปี 2515 แล้วก็จอดอยู่บริเวณนี้ยาวเลย นาทีละนะครับ ก็ฝากกดติดตามทางช่อง TikTok ช่างเอหมอผี ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เพจ Facebook แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าช่างจะไปถ่ายที่ไหนนะครับ โปรดติดตาม ฝากกดติดตามทั้ง 4 ช่องทางไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ